อันยองสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Break the Chains นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับหรือว่ามาดูข้อมูลตัวละครนะครับของเจ้าตัวซาจินะครับที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 19 เนาะ19 กุมภาพันธ์นั่นเองนะ ก็ตัวละครนะครับจะเป็นตัวละครประเภท strength หรือว่าสีแดงนะครับ อยู่ในสายของน่าจะเป็นสาย stun ปะรูปแบบนี้นะครับผม ก็มาดูตัวละครนะครับว่า skill card เขาทำอะไรได้บ้างนะซึ่ง skill card เนี่ยนะครับเขาจะทำการรีมูฟนะครับเจ้าตัวของการยั่วยุนั่นเองนะครับจากศัตรูนะครับพร้อมกับทำการ stun ด้วย1 turn นะครับผมจากนั้นก็ทำ damage 440% นะครับของพลังโจมตีเนี่ยใส่ศัตรูเลยนะครับก็ stun เนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไรได้ทั้งนั้นนะก็เหมือนมึนงงนะครับผมเหมือนทั่วไปนะเหมือนสถานะทั่วไปของ stun ที่ว่า โดน stun แล้วจะมึนงงไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับโดนบล็อกทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ Underbelly มาด้วยนะที่จะทำ damage เพิ่มขึ้น 20% เมื่อศัตรูมี debuff นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น passive skill ติดตัวของเขานะครับก็คือนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะครับทำการ โจมตีนะครับจะโจมตีแบบไม่สนค่าของ cri resist นะครับหรือว่า cri def นั่นเองก็จะเป็นค่าของต้านทาน cri กับป้องกัน cri นั่นเองนะต้านทาน cri ก็คือจะทำให้การตีติด cri เนี่ย ตีติดยากนะครับแล้วก็ส่วน cri def ก็ตีติด cri นะครับแต่ว่า จะลด damage ของการ ตีติด cri นั่นเองประมาณนั้นนะครับผม ก็สำหรับทุก 6% สำหรับ debuff ที่เป้าหมายมีนะครับสูงสุดถึง 30% นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็น limit 3นะครับโปร limit 3เนี่ยก็คือเมื่อ เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยนะครับเอฟเฟกของ Weak Mode นะครับเอฟเฟกของ Weak นี้น่าจะเป็น เจ้าตัวที่เราแพ้ธาตุเนาะ นะครับก็จะทำ damage แบบ Weak 210% ของพลังโจมตีแบบ random นะครับ random ศัตรูเนาะส่วนในการโจมตีรูปแบบ weak เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่านะครับก็คือมันจะทำการเพิ่มนะครับเจ้าตัวของจุด weak อะให้กับศัตรู2อันนะครับผม อันนี้ผมแปลประมาณนี้ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ limit 6นะครับ limit 6ก็คือ damage ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับนะครับจากศัตรูที่โจมตีแบบเดี่ยว นะครับผมจะไม่เกิน 40% ของเลือดสูงสุดนั่นเองนะครับผมก็ passive นี้หรือว่า limit 6เนี่ยดีมากๆนะคือจะตีจะ damage แรงเท่าไหร่ก็เถอะตีมานะครับจะไม่เกิน 40% ของเลือดสูงสุดนะครับของเพื่อนร่วมทีมโอ้โหโคตรโกงอันนี้ผมว่าเอาไปเล่น arena นี่โหดมากเลยนะเนี่ย นะครับ และอันสุดท้ายนะครับเป็นปลด limit 9นะครับ power burst นะครับผมก็เราจะทำเมื่อเราอยู่สถานะ power burst เนี่ยนะครับเจ้าตัวซาจิเนี่ยจะช่วยในลด damage ของเพื่อนร่วมทีม 7% เป็นเวลา1 turn โอ้ดีจัดนะครับผมดีจัดเลยนะ ก็นะครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับผมก็เจ้าตัวซาจิเนี่ย เป็นตัว Exclusive หรือว่าเป็นตัว Limited นะครับซึ่งไม่สามารถออกจากตู้อื่นได้นะครับนอกจากตู้ของเขาเท่านั้น ซึ่งผมคิดว่าควรเปิดนะครับเป็นตัวละครควรเปิดถ้าเกิดเล่น PVP เนี่ยน่าจะเปิดไว้ นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ ลบยั่วยุได้แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย ตายยากเลยเพราะว่า limit 6เขานั่นเองนะที่ทำ เพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะโดน damage ไม่เกิน 40% ของเลือดของเขานั่นเองนะก็คือไม่เกิน 40% ของเลือดของเพื่อนนั่นแหละนะครับผมคือโคตรดีนะครับโคตรเก่งนะครับตัวนี้นะเหมาะสำหรับ PVP เลย นะครับก็ใครมีเพชรก็ควรเปิดไว้นะเพราะเป็นตัว Exclusive ด้วยนะครับก็ถ้าตู้ออกไปก็เราไม่สามารถไปเปิดหลุด rate ได้แล้วนอกจากจะรอวนกลับแบบตู้ของคาเนกิหรือว่าอาริมะนะครับพวกนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม